วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว เส้นทางชีวิตร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง จากทหารเป็นตำรวจ สู่นักการเมืองรุ่นใหญ่ เจ้าของวลีเด็ด ไปทะเลเจอฉลาม มาสภาเจอเฉลิม หากเอ่ยชื่อร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง หลายคนคงรู้จักเป็นอย่างดี เป็นนักการเมืองไทยที่มีชื่อเสียงคนหนึ่ง เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝั่งธนบุรีหลายสมัย แม้ว่าเขาจะไม่ใช่นักการเมืองระดับอาวุโส ที่เคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อย่างนายชวนหลีกภัย หรือนายบรรหารศิลปอาชา แต่ว่าด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวบางอย่าง ทำให้ประชาชนเห็นร้อยตำรวจเอกเฉลิม ปรากฏอยู่ในหน้าสื่อเป็นประจำ เขาคือนักการเมืองฝีปากกล้า เป็นที่รู้จักในฐานะ นักการเมืองที่โดดเด่นด้านการพูด และลีลาการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร ที่สามารถโน้มน้าวใจให้ผู้ฟังเชื่อได้ และหลายครั้งมีการใช้คำพูดที่ฟังดูรุนแรง ซึ่งร้อยตำรวจเอกเฉลิมเคยกล่าวถึงตัวเองไว้ว่า ไปทะเลเจอฉลาม มาสภาเจอเฉลิม ประวัติความเป็นมาของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง เขาเกิดเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน ปี 2490 อาศัยอยู่ในย่านบางขุนเทียน ซึ่งในสมัยนั้นคือชาวสวน ไม่มีถนนหนทาง พ่อของเขาเป็นตำรวจชั้นประทวน แม้จะเป็นเพียงแค่จ่า แต่ก็อยากให้ลูกได้เรียนหนังสือในที่ดีๆ ด้วยความที่เป็นเด็กรักการเรียนและเรียนเก่ง เมื่อเด็กชายเฉลิมได้เข้าเรียนชั้นมัธยม ที่โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ย่านบางขุนเทียน จึงได้ตัดสินใจมาเป็นเด็กวัดที่วัดกำแพง ระหว่างที่เป็นเด็กวัดก็มักมีการจัดงานประจำปีของวัด และคนแถวนั้นก็เป็นคนสวน เมื่อมาเที่ยวงานวัดก็มักมีการกินเหล้าเมายากันตามประสาวัยรุ่น แล้วสุดท้ายก็ตีกัน ตำรวจต้องเข้าไประงับเหตุ แต่กลับไม่มีใครสนใจ ซึ่งปีต่อมาเจ้าของงานได้มีการจ้างสารวัตรทหารมารักษาการในงาน ซึ่งชาวบ้าน ก็ยังเมาและตีกันเหมือนเดิม แต่สารวัตรทหารไม่สนใจ ใช้หมวกไฟเบอร์ทหารสีขาว ตบตีคนที่ตีกัน แต่ชาวบ้านกลับถูกใจ ทำให้เด็กชายเฉลิมรู้สึกว่า อาชีพนี้มันใหญ่ดี เมื่อมีการเปิดสอบคัดเลือกทหาร เขาจึงไปสอบที่มณฑลทหารบกที่1ซึ่งตอนนั้นเขารับแค่7 คน เขาสอบได้คะแนนอันดับที่1หลังเรียนจบ เขาทำหน้าที่เป็นครูฝึกโรงเรียนสารวัตรทหาร เป็นระยะเวลากว่า7 ปี หลายอย่างก็ทำให้เขารู้ว่า เส้นทางอาชีพทหารในยศนายสิบ โอกาสก้าวหน้าแทบจะไม่มี เขาจึงตัดสินใจทำเรื่องขอโอนย้ายสังกัดไปอยู่กองปราบปราม หรือที่เรียกกันติดปากสมัยนั้นว่ากองปราบสามยอดเพื่อเป็นตำรวจ เปลี่ยนจากยศ10 เอกเป็น10 ตำรวจเอก เป็นผู้บังคับหมู่แผนก5กอง2กองปราบหรือคอมมานโด หลังจากนั้น ร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็ได้สอบชิงทุน ไปเรียนปราบจลาจลที่ประเทศมาเลเซีย ต่อมาได้ไปอบรม ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพราน เพื่อเลื่อนขั้นเป็นตำรวจชั้นสัญญาบัตร ได้ฝึกงานที่สถานีตำรวจนครบาลจักรวรรดิ กระทั่งได้ติดยศเป็นร้อยตำรวจตรี ขยับเป็นร้อยตำรวจโทและไปถึงร้อยตำรวจเอก โดยใช้ระยะเวลาเพียง 3 ปีครึ่งเท่านั้น พร้อมกับได้รับการแต่งตั้งเป็นสารวัตรแผนก 4 กองกำกับการ 2 กองปราบปราม ร้อยตำรวจเอกเฉลิมปรากฏบทบาททางการเมืองครั้งแรก ในฐานะผู้ร่วมการพยายามก่อรัฐประหารรัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ในเดือนเมษายนปี 2524 และหลังจากทำรัฐประหารไม่สำเร็จจึงตกเป็นผู้ต้องหา มีคำสั่งย้ายเข้ากรมตำรวจ ในวันที่ 5 เมษายน ปี 2524 ต่อมาพลตำรวจเอกมนชัย พันคงชื่น อธิบดีกรมตำรวจในขณะนั้น ได้ลงนามในคำสั่งไล่ออกจากราชการตำรวจ ในวันที่ 7 เมษายน ปี 2524 และตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง พร้อมกับรับข้อหาเป็นกบฏ อย่างไรก็ตามร้อยตำรวจเอกเฉลิม ก็ได้รับการนิรโทษกรรมในภายหลัง ดังนั้นจึงมีคนชวนให้กลับไปรับราชการตำรวจอีกครั้ง แต่ว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิม ได้ตัดสินใจหันหน้าเข้าสู่เส้นทางการเมืองเรียบร้อยแล้ว โดยเริ่มต้นชีวิตทางการเมือง ด้วยการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร ในปี 2526 ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ ต่อมาในปี 2529 ได้ก่อตั้งพรรคมวลชน และดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรค โดยมีฐานเสียงสำคัญในพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรี โดยเฉพาะเขตภาษีเจริญและเขตบางบอน ร้อยตำรวจเอกเฉลิมเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในรัฐบาลพลเอกชาติชายชุนหวัน มีอำนาจหน้าที่กำกับดูแล องค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทยหรืออสมท ต่อมาปรับไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แต่ภายหลังรัฐประหารดังกล่าว ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเป็นหนึ่งในนักการเมืองที่ถูกกล่าวหาว่าร่ำรวยผิดปกติ และถูกยึดทรัพย์จำนวน 32 ล้านบาท และต้องขอลี้ภัยการเมืองไปต่างประเทศ โดยเดินทางไปพำนักอยู่ที่ประเทศสวีเดนและประเทศเดนมาร์ก ต่อมาเมื่อสถานการณ์ทางการเมืองคลี่คลาย ร้อยตำรวจเอกเฉลิมได้กลับเข้ามาประเทศไทยอีกครั้ง และได้ดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ในรัฐบาลของนายบรรหารศิลปอาชา และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ในรัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยุทธ ต่อมาในปี 2540 เขาตัดสินใจยุบพรรคมวลชน โดยเข้าร่วมกับพรรคความหวังใหม่ ของพลเอกชวลิตยงใจยุทธนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น แต่หลังจากวิกฤตเศรษฐกิจประเทศไทยปี 40 เมื่อรัฐบาลพลเอกชวลิตได้พ้นสภาพ เปลี่ยนยุคเข้าสู่รัฐบาลนายชวนหลีกภัยสมัยที่2ต่อด้วยรัฐบาลของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรกำลังเรืองอำนาจ ในช่วงนี้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมไม่ค่อยมีบทบาททางการเมืองมากนัก ดังนั้น ในปี 2547 ร้อยตำรวจเอกเฉลิม จึงได้ลงสมัครรับเลือกตั้ง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมได้คะแนนเสียงมาเป็นอันดับที่ 4 ส่วนผู้ชนะในการเลือกตั้งครั้งนั้น คือนายอภิรักษ์โกษโยธิน จากพรรคประชาธิปัตย์ จบจากการเลือกตั้งผู้ว่ากทม ปี 2547 ร้อยตำรวจเอกเฉลิม ยังคงหายหน้าหายตาไปจากวงการการเมืองต่อไป จนกระทั่งพรรคไทยรักไทย ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคปี 2550 พร้อมกับตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรค111 คน ทั้งกลุ่มไทยรักไทยเดิม จึงได้ย้ายเข้ามาร่วมพรรคพลังประชาชน ซึ่งเป็นพรรคสำรองแทน พร้อมกับตั้งนายสมัครสุนทรเวชเป็นหัวหน้าพรรค โดยมีร้อยตำรวจเอกเฉลิม ก็ได้เข้าร่วมพรรคพลังประชาชนในครั้งนี้ด้วย แล้วได้รับเลือกเป็นสส ภายใต้การบริหารประเทศของรัฐบาลนายสมัครสุนทรเวช ร้อยตำรวจเอกเฉลิม รั้งตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ระหว่างนั้นเขาเคยประกาศว่า จะพาพันตำรวจโททักษิณชินวัตรที่ลี้ภัยทางการเมืองอยู่ต่างประเทศกลับมาประเทศไทยให้ได้ และในที่สุด พันตำรวจโททักษิณก็ได้กลับประเทศไทยจริงๆเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2551 โดยในวันนั้นร้อยตำรวจเอกเฉลิม ก็ได้ไปรับพันตำรวจโททักษิณกลับประเทศด้วยตนเอง พร้อมกับมีเหตุการณ์ พันตำรวจโททักษิณก้มกราบแผ่นดิน หลังจากที่มาถึงประเทศไทยอีกด้วย ต่อมาเขาได้ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในยุครัฐบาลนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ แต่สุดท้ายร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็ดำรงตำแหน่งได้ไม่นาน สืบเนื่องมาจากพรรคพลังประชาชนถูกยุบพรรคในเดือนธันวาคมปี 2551 ดังนั้นร้อยตำรวจเอกเฉลิมจึงได้ย้ายไปอยู่พรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นพรรคสำรองของพรรคพลังประชาชนแทน หลังจากการยุบพรรคพลังประชาชน ขั้วอำนาจทางการเมืองก็เปลี่ยนจากกลุ่มของนายทักษิณ เป็นกลุ่มพรรคประชาธิปัตย์ของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแทน ซึ่งทางร้อยตำรวจเอกเฉลิม ก็ทำหน้าที่เป็นผู้นำฝ่ายค้าน อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนายอภิสิทธิ์อย่างดุเดือด ยิ่งแสดงให้เห็นว่าในยุคแกนนำพรรคไทยรักไทยและพรรคพลังประชาชนต่างโดนแบนกันทั่วหน้า นายทักษิณชินวัตรไว้วางใจในตัวร้อยตำรวจเอกเฉลิมค่อนข้างมากทีเดียว ในปี 2554 รัฐบาลอภิสิทธิ์ได้ประกาศยุบสภาก่อนครบวาระ พร้อมกับเลือกตั้งใหม่ ซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้ ร้อยตำรวจเอกเฉลิม ก็ได้รับเลือกเป็นสสบัญชีรายชื่ออีกครั้ง รั้งตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน การแสดงออกของร้อยตำรวจเอกเฉลิมในเรื่องของนายทักษิณ ยิ่งชัดเจนมากขึ้น ในยุครัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร เพราะเขาเป็นเพียงรัฐมนตรีไม่กี่คน ที่ประกาศตัวชัดเจนว่า จะหาทางช่วยเหลือนายทักษิณชินวัตรให้กลับประเทศไทยให้ได้ แถมยังมีวาทะเด็ด ที่ประกาศบนเวทีคนเสื้อแดงอีกว่า เป็นขี้ข้าทักษิณแต่เป็นขี้ข้าทางใจ นอกจากคำพูดแล้ว ร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็ยังมีภาพหลุดอีก ซึ่งเป็นภาพที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิม ไปพบนายทักษิณชินวัตรที่ฮ่องกง หลังจากการปรับคณะรัฐมนตรีรัฐบาลยิ่งลักษณ์ โดยที่ในช่วงนั้นร้อยตำรวจเอกเฉลิม รับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานป้ายแดงมาหมาดๆในช่วงรัฐบาลยิ่งลักษณ์กระบวนการขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดการนิรโทษกรรมเริ่มชัดเจนยิ่งขึ้น ก่อนกำหนดพิจารณาเป็นวาระเร่งด่วนทันที เมื่อเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรราวเดือนสิงหาคม ทั้งพรรคเพื่อไทยและนปช.ก็จัดเวทีคู่ขนาน ชี้ให้เห็นผลการนิรโทษกรรมเป็นไปเพื่อประโยชน์ประชาชน เช่นเดียวกับพรรคประชาธิปัตย์ที่อธิบายข้อเท็จจริงในทางตรงกันข้ามว่าเอื้อต่อนายทักษิณชินวัตร ทำให้มีประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ออกมาเดินประท้วงคัดค้านในนามกลุ่มประชาชน เพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือกปปส.โดยการนำของนายสุเทพเทือกสุวรรณหรือลุงกำนัน โดยสถานการณ์ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆและไม่มีทางที่จะตกลงกันได้ ขณะที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง โดดมาลงเล่นผอ.ศูนย์รักษาความสงบหรือสรส.ด้วยตนเอง โดยออกมาแสดงท่าทีขึงขังประกาศกร้าว ให้กลุ่มผู้ชุมนุมรีบถอนตัวถอนกำลัง เลิกปิดสถานที่ราชการทั้งหมดภายใน 72 ชั่วโมง หากยังกล้าลองดี จะเจอหน่วยจู่โจมเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าไปรวบตัวระดับหัวโจกแน่นอน ขณะที่ฝ่ายนายสุเทพหรือลุงกำนันของมวลมหาประชาชน ก็ออกประกาศสวนไปทันควัน สั่งให้เฉลิมยุบสรสด่วนภายใน 24 ชั่วโมง ไม่เช่นนั้นจะพาขบวนเหล่ามวลมหาประชาชน ไปบุกปิดล้อมที่ทำการสรส จนสุดท้ายสถานการณ์บานปลาย และไม่มีทางจะจบลงง่ายๆ จึงนำมาสู่การรัฐประหารในปี 2557 ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยึดอำนาจรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร หลังการมาของรัฐบาลทหาร บทบาทของร้อยตำรวจเอกเฉลิม ค่อยๆลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆบวกกับอายุที่มากขึ้นและมีอาการป่วย ถึงขั้นเคยถูกหามส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน หลังจากพบว่า มีอาการเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมอง ต้องเข้ารับการผ่าตัด แม้ปัจจุบันนี้ เราจะไม่เห็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล ในแบบดุดันเผ็ดมันตามสไตล์ของร้อยตำรวจเอกเฉลิมแล้ว แต่ท่านได้ส่งไม้โตให้ลูกชายคนกลาง อย่างนายวันอยู่บำรุง ที่เลือกเดินในเส้นทางสายการเมืองเหมือนกับผู้เป็นพ่อ จนสามารถเรียกคะแนนจากพี่น้องประชาชนชาวบางบอนหนองแขม ได้ถึง 30,538 คะแนน เป็นสสของชาวฝั่งธนสมใจ หลังรอโอกาสมานานถึง 18 ปี ปัจจุบัน ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ใช้ช่วงบั้นปลายชีวิต อยู่กับลูกๆหลานๆอยู่ที่บ้านริมคลองย่านบางบอน ทั้งหมดนี้คือเส้นทางของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง กับเจ้าของวลีเด็ดที่ว่า ไปทะเลเจอฉลาม มาสภาเจอเฉลิม พบกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ